สิทธิเบิกจ่ายตรงข้าราชการกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส บุตรจะใช้สิทธิ์ได้ไหม และกรณีที่บิดาของข้าราชการจดทะเบียนรับรองบุตรหลังจากที่บุตรรับราชการไปแล้ว จะสามารถใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลได้หรือไม่ มีคำถามนะคะเกี่ยวกับการใช้สิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลของทางราชการ ว่ากรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน บุตรจะสามารถใช้สิทธิ์ได้หรือไม่ และในกรณีของบิดาของข้าราชการที่เพิ่งมาจดทะเบียนรับรองบุตร หลังจากที่บุตรรับราชการไปแล้ว จะสามารถใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลได้หรือไม่ เรามาเคลียร์เรื่องนี้กันค่ะ ขอตอบเลยนะคะว่ากรณีที่บิดาและมารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน และมารดาเป็นเจ้าของสิทธิ์ บุตรจะสามารถใช้สิทธิ์ของมารดาได้ เมื่อเพิ่มข้อมูลของบุตรในระบบทะเบียนประวัติกับส่วนราชการต้นสังกัดแล้ว โดยใช้เอกสารที่แสดงความสัมพันธ์โดยสายเลือด ได้แก่ใบสูติบัตรและทะเบียนบ้านเป็นต้นสำหรับกรณีผู้มีสิทธิ์เป็นชายหรือบิดาของบุตร สามารถใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลของทางราชการให้แก่บุตรได้เช่นกัน โดยใช้สำเนาจดทะเบียนรับรองบุตร หรือแบบคลสิบเอ็ด เป็นเอกสารอ้างอิงในการบันทึกข้อมูลในระบบทะเบียนประวัติ หรือสำเนาคำพิพากษาศาลให้บุตรเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้มีสิทธิ์ เป็นเอกสารอ้างอิงในการบันทึกข้อมูล สำหรับกรณีที่บิดาของข้าราชการเพิ่งมาจดทะเบียนรับรองบุตร หลังจากที่บุตรรับราชการไปแล้ว จะสามารถเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้หรือไม่ ขอตอบเลยนะคะว่าสามารถเบิกได้ค่ะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งห้าห้าเจ็ด บัญญัติว่าการเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา หนึ่งห้าสี่เจ็ด ให้มีผลนับแต่วันที่เด็กเกิด โดยใช้สำเนาจดทะเบียนรับรองบุตร หรือแบบคลสิบเอ็ด เป็นเอกสารอ้างอิงในการบันทึกข้อมูลในระบบทะเบียนประวัติค่ะ ถ้าเคลียร์ชัดแล้วก็แชร์ได้เลยค่ะ